เฮลิคอปเตอร์จู่โจมเป็นอากาศยานทางทหารที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการรบภาคพื้นดิน ความสามารถในการบินต่ำ ความคล่องตัว และอาวุธหนัก ทำให้เป็นส่วนสำคัญในยุทธการสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังใช้ในการสนับสนุนทหารราบ การทำลายยานเกราะ และการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ในวันนี้จะพาไปดู 10 อันดับ เฮลิคอปเตอร์จู่โจม ที่ดีที่สุดในโลกกันค่ะ 1. Boeing AH-64 Apache AH-64 Apache เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก มีระบบอาวุธและการป้องกันที่ล้ำสมัย ประกอบด้วยปืนใหญ่ M230 ขนาด 30 มิลลิเมตร และสามารถติดตั้งขีปนาวุธเฮลไฟร์และจรวดไฮดรา 70 เพื่อใช้โจมตีเป้าหมายทางบก ระบบเซ็นเซอร์ของอาปาเช่ยังมีความสามารถในการตรวจจับ และติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย 2. Bell AH-1Z Viper พัฒนามาจาก AH-1 Cobra AH-1Z Viper มีการปรับปรุงในหลายด้าน เช่นระบบอาวุธและการควบคุมการบิน สามารถติดตั้งปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร จรวดไฮดราและขีปนาวุธเฮลไฟร์ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพอากาศที่เลวร้ายและการรบทั้งกลางวันและกลางคืนได้ 3. Kamov KA-52 Alligator KA-52 เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมแบบ2ใบพัดที่มีความคล่องตัวสูง และมีความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดิน ด้วยระบบเรดาร์และอาวุธที่ทันสมัย เช่นขีปนาวุธวิเคอร์และจรวด S-8 สามารถโจมตีรถถังและยานพาหนะหุ้มเกราะได้ นอกจากนี้ยังมีเกราะป้องกันที่ทนทาน และการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว 4. Mil Mi-28N Night Hunter Mi-28N เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจโจมตีในเวลากลางคืน มีระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ที่ทำงานได้ดีในสภาวะที่แสงน้อย อาวุธของมันรวมถึงปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตร ขีปนาวุธอาตาก้าและจรวดหลายชนิด ทำให้มันเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่น่าเกรงขาม 5. Eurocopter Tiger Tiger เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมยุโรปที่มีน้ำหนักเบาและคล่องตัวสูง มีรุ่นที่พัฒนาเพื่อปฏิบัติการที่หลากหลาย เช่นการรบต่อต้านรถถังและการสนับสนุนทหารราบ อาวุธของมันรวมถึงขีปนาวุธฮอต สติงเกอร์และปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร 6. อากุสตา A129 มังกัสตา A129 มังกัสตา เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน มีน้ำหนักเบาและมีระบบอาวุธที่เหมาะสม เช่นปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร ขีปนาวุธ TOW และจรวดไฮดรา 7 Z-10 Z10 เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมรุ่นแรกของจีนที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน มีอาวุธครบครัน เช่นปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร ขีปนาวุธ HJ-10 และจรวด TY-90 ใช้ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่ทันสมัย ทำให้สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำ 8. เดเนล AH-2 โรบา โรบา เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ออกแบบมาเพื่อทำงานในสภาพอากาศที่รุนแรง มีระบบอาวุธครบครัน เช่นปืนใหญ่ 20 มิลลิเมตร และขีปนาวุธโมโคปา ใช้ในการสนับสนุนภาคพื้นดิน และการโจมตีเป้าหมายที่เป็นอันตราย 9 ไทย อากุสตาเวสแลนด์ T129 ATAK พัฒนาจาก A129 มังกัสตา T129 ATAK มีการปรับปรุงในเรื่องอาวุธและระบบป้องกัน ใช้ปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร จรวดไฮดราและขีปนาวุธ UMTAS มีความคล่องตัวสูงและสามารถปฏิบัติการในสภาพภูมิอากาศได้หลากหลาย 10 HAL Rudra Rudra เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมของอินเดียที่พัฒนาขึ้นจากแพลตฟอร์ม Dhruv ALH มีระบบอาวุธเช่นปืนใหญ่ 20 มิลลิเมตร จรวดไฮดราและขีปนาวุธ HELINA เหมาะสำหรับการโจมตีและสนับสนุนทหารราบ เฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ดีที่สุดในโลก ไม่ได้ขึ้นอยู่เพียงแค่ความสามารถในการโจมตีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการป้องกัน และเทคโนโลยีและอาวุธ แต่เฮลิคอปเตอร์แต่ละลำก็มีความพิเศษเฉพาะตัว ที่จะตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพในภูมิภาคต่างๆ ได้ตามความเหมาะสม
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ